สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้มาพบกับสองสาวนอนนี่คือเก่า คนเก่าคนเดิมเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวนอนพาพี่น้องมาเที่ยวประเทศนอร์เวย์นะคะ ตอนใต้ของประเทศนอร์เวย์คือเมืองVikนะคะ เมืองนี้สวยงามมากค่ะ สาวนอนชอบมากๆ เป็นเมืองที่อยู่กลางหุบเขานะคะ เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่ แล้วก็ล้อมรอบด้วยธรรมชาติค่ะ น้ำทะเลใสเกียบนะคะ แล้วเรือเราเข้าไม่ได้นะคะ เรือเราจอดห่างไกลประมาณหนึ่งค่ะนะคะ ไกลมาก ก็เราจะนั่งเรือเล็กจากเรือสำราญนะคะ เข้าฝั่งนะคะ นี่ค่ะ เรือที่ทางบริษัทจัดให้เรานั่งจากเรือตรงที่จอดเรือเข้าฝั่งนะคะ เป็นเมืองVikนะคะ ตอนใต้ของประเทศนอร์เวย์ค่ะ อันนี้คือเข้าฝั่งนะคะเขาก็จะรับส่งอย่างนี้จนกว่าเรือจะออกนะคะ รับเข้าฝั่ง แล้วก็รับจากฝั่งเข้าเรืออย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ทั้งวันค่ะนะคะ เมืองVikสวยมากมากค่ะ พี่น้องสาวนอนชอบมากๆชอบมากๆเลยค่ะ เป็นเมืองที่แบบในฝันเลยค่ะ อยู่กลางหุบเขาเนาะสวยงามมากนะคะ น้ำทะเลใสนะคะ สาวนอนไปเที่ยวช่วงประมาณกรกฎาของปีที่แล้วค่ะ เพิ่งจะได้เอาคลิปวิดีโอให้พี่ๆน้องๆดูนะคะ นี่ค่ะ เก็บมาฝากค่ะพี่น้องสวยงามมากสาวนอนชอบมากค่ะเมืองนี้ วันนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆเดินไปดูโบสถ์ค่ะ โบสถ์ที่เมืองVikสร้างด้วยไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้คือบ้านหลังเล็กๆที่เขาไว้เก็บเรือหรือว่าเอาไว้ขายของชำร่วยให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะ อันนี้เรือสาวนอนก็จะจอดออกไปไกลเหมือนกันค่ะ เรือสำราญไม่สามารถที่จะเข้าฝั่งได้เนาะไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ
ชอบเมืองนี้มากพูดถึงรางวัลที่หนึ่งว่าพี่น้องสมมติซื้อมาอยู่ชอบมาก เป็นเมืองที่อยู่กลางหุบเขานะคะเมืองVikชื่อเมืองVikเนาะประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้อง อันนี้สิพาไปเบิงโบสถ์เนาะที่เขาสร้างด้วยไม้ย่างไป